กินผักกินหญ้าพี่น้องเอ้ย ไป หลังจากที่จบคลิปนั้นต่อก็มาต่อซะคลิปนี้ก็ได้
เอาผักอีฮุ่ม
เดี๋ยวผักอีฮุ่มอีกแล้ว โอ้ ทับเอ้ยซี
เบิ่งนำเฮาเลยเด้อ
จะออกมาก่อนเฮ้ย จะหน่อยมี
เนาะ เฮาออกก่อนไปได้ เฮาออกก่อนไปได้
ไม่เป็นไรได้อยู่
เฮาย่านมันเราอืบเฮา
เหนียวเหนียวได้ต้นอันนี้นะ
สิขายบ่มื้อนี้นะ
มันเหนียวเลย
หรือสิกิน
กินซะก่อน
กินซะก่อน
มันเหนียวก่อน
บัดแล้วสมมุติว่าได้หลายนะ เฮามันก็มาขาย ว่าได้หลายก็มาขายได้มื้อนี้ รับบทเป็นแม่ค้าอีกบ่มื้อนี้
ก็ได้นะ ก็สนุกดีนะ ถึงจะไม่ได้ขายก็สนุกเด้อเป็นแม่ค้า
นี่
แต่ก็บ่ม่วนคือเป็นกรอแล้วเนาะ
<laughs>
เป็นกรอมันสิม่วนอยู่
ไป ออกไปเก็บอยู่นอกนะเฮ้ย
ก่อนเอาผัวสิให้เป็นบ่
พันลงมาโลดเด้อเจ๊ตุ๋ย
โอ้ย คันกูถามผัวว่า
เก็บผักอีฮุ่มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ข่อยเปิดฮ้านให้มื้อเจ้าโลด สบายดี ข่อยสิเปิดฮ้านมื้อเจ้าเป็นแม่เล้าสองคนนั่นโอ้ย
แนวนั้น
บ่แม่น เจ๊ ลุงอ้วนบ่ เอาลุงอ้วนผู้หนึ่งแล้วบอก <laughs> ลุงอ้วน
เป็นหยังก็
ลุงอ้วนบอกว่า
ลาวสิเป็นอันแม่เล้า
แม่เล้า ข่อยว่าสิให้ผู้เพิ่นมาเป็นแบบ
ในบัดลูกๆ เด้ซะ
ลูกๆ บ่ ลูกๆ ให้ผู้เพิ่นหามา แต่ว่าผู้เพิ่นให้ผู้เพิ่นเป็นแม่เล้าหั่นนะ
โอ้
ให้แม่ออกโลกก่อน
เออ
แต่ว่าเฮานะ คันเป็นเฮาก็บ่บอกว่าเป็นกะลีดอก
ให้ผู้เพิ่นคุมเด็กๆ หั่นนะ คุมลูกๆ เพิ่นน่ะนะ
เฮ็ดงานหยังก็สิบอกว่าเฮ็ดงานลีลี
เจ๊ตุ๋ย เจ๊ตุ๋ย เฮาอย่าบอกว่าเฮาเป็นกะลี เฮาบอกว่าเฮาเป็นเมียเซา
เฮาสิบอกว่าทำงานลีลี
เออ เมียทหารฝรั่งสิ
บ่บอกว่าเฮาเป็นกะลี เฮาสิบอกว่าลีลี
เราเป็นเมียทหารฝรั่ง
เออ เราเป็นเมีย <laughs> เราเป็นเมียฝรั่ง
เจ้าต้องบอกว่าเจ้าทำงานสายตี
อย่าเว้าเด้อเฮ้ย ทหารนะ ทหารนะ ค่อยมันนะพันข้าวเจ้าเด้อ
ค่อยพันข้าวเจ้าอีกแล้ว
อื้อหือ อย่าบอกว่าสิติดเรื่องข่อยนะ
พันข้าวเจ้า
กล้องอีกแล้วเออซี
ฮ้อนอีกแล้ว
ฮ้อนอีกแล้ว
ฮ้อนบ่อยแท้กล้องเจ้า
ป่านนั้นแหละ ค่าดองบ้านหน้าไปซื้อเลยเด้อ
เนาะ
เขาก็สิให้ดาวบ่
โอ้
น้าเจ้าก็ให้ผ่อน
ใช่
ผ่อนก่อนค่าดองจะนะ
ไปผ่อนนะพี่คิว ไปพี่คิวขายโทรศัพท์อยู่
ลงไปซื้ออยู่กรุงเทพฯ ค่ารถลงอีก
บ่แล้วให้เราส่งขึ้นมา
ผ่อนละทุกเดือน
ผ่อนพี่คิวทุกเดือนทุกเดือน
คิวไม่รู้เป็นอะไรอกหักหรือเปล่า
เนาะ
อะไรก็กู้หนี้ อะไรก็กู้หนี้อะไรอะ
พี่คิวอกหักเหรอ
แต่เดี๋ยวนี้เห็นคอมเมนต์เข้ามาแวบๆ แล้วก็ไป อ่ะ
พี่คิวไม่ได้อกหัก พี่คิว
พี่คิวเกิดมาเป็นคนนี่
ลาวบ่หักอกดอก พี่คิวลาวออกสิออกหน้าตาได้ดี ไผสิมาหักอกลาว เ
กิดมาแล้วคนเฮานี่เป็นหยังคืออกหักได้เนาะ
อยู่ เฮ้ย
เขาสีเขาก็ถิ่มก็อกหักแต่ว่า
นั่น <laughs> แม่นบ่โอ้ยสิ เฮ้อ
พวกเขาประสบการณ์หลาย
อกหักบ่
เฮ้ย มันเป็นได้แค่อกหักแล้วเขาจังอยากให้เนาะ
ให้ฮ้องท้องโพง
เฮ้ย
เนี่ย
เจ้าว่าข่อยสิปีนต้นงิ้วบ่
อุ้ย เจ้าน่ะอุ้มน้ำคอม ปีนน้ำติ้ว
ข่อยบ่อยากปีนได้เฮ้ย เว้าอีหลี ข่อยสิเป็นคนดีอะ ข่อยบ่อยากปีนต้นงิ้ว สิเป็นคนดีของเมีย สาธุ
อ้ายเป็นของดีที่สิ
โอ้
บ่หัก อย่าน้อยใจนัก
อย่าน้อยสมา
โอ้ย เอาผักอีฮุ่มมาขายพี่น้อง
ยังเฮ้ย
วันนี้เฮาก็สิหาเก็บผักอีฮุ่มไปขายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังแบบ
จักจั่น จักจั่น จักจั่นใหญ่
เฮาสิอันนั้น
จักจั่นใหญ่
ฮังเพิง ฮังเพิง เฮาสิเอาผักอีฮุ่มไปขาย บ่ได้ซื้อยาคุม
กูขายไปแล้วซื้อยาคุมเจ้านี่นะ มึงน่ะไปซื้ออันหว่านซักมดลูกโลด
มันใส่แล้วมันบ่อยู่ได้เฮาดิ
มึงน่ะไปซื้อหว่านซักมดลูกโลด
เจ้าน่ะมันบ่ยุ่มแล้ว
ถ้าเกิดว่าหมอถามว่า เอ้า เจ้าคือเจ้าผัวก็มี เจ้าคือมาซื้อยาคุม
โย่ ข่อยบ่ได้ทันได้แต่ง ข่อยผัวข่อยบ่ได้อึด ข่อยก็คุมไว้ แต่ว่าข่อยย้านมันสู้พ่อมันออกมาแต่ละคน
โอ้ย
ใจเลย ของชั้นสูง
ข่อยฉลาด ข่อยอยากได้หลายผัว ข่อยเนาะ โอ้
อาหารบ้านเฮาเนี่ยบ่ได้อึดตายอยาก
มีแต่แนวสูงๆ
เอ้ย มีแต่อาหารชั้นสูงทั้งนั้นเลย
กินกับแมงจักจั่นเนาะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อ่ะ สิลงบ่บาดนี้ งานน่ะบ่เอาบ่ มันยังอ่อนบ่
ซุ่มเอาไว้กินเท่านะ
เออ
ซีนเข้มๆ ขึ้นก่อน
โอ้
ใส่มียอดแกมก่อน งานเนี่ยเอาไว้กินเท่านะ
สอดปลายกึก
เกี่ยวกับเบิด
อันจะว่าน่ะนะ
เจ้าสิบ่ เจ้าสิบ่เขียว
เอาไปเอาเข้าโทรโข่ง โทรโข่งเนี่ย
โอ้
สีเจ้ามันสิบ่เป็นสีเขียว เป็นใบไม้หรือว่ามันเขียว
โย มันก็สิเป็นอันสีชาเขียว อุ้ยหุ่ยอยู่แล้วเนาะ โอ้
ปลูกบัดนี้
ป๊าด
เบิ่งสิขุดปลูก
โอ้ย หล่นหมดแหละ
เฮ้ย มักขี้หิแน่
เก็บนะแม่
เจ้าเก็บมา
คนละง่า คนละง่าเลยพี่น้อง เก็บผัก
โอ้ย อีฮุ่ม หล่อนหมดละใบมันน่ะตัวนี้
แมงอันนั้นกินบ่จ๊ะ
บ่ ดึงออกมา
มาเด้อพี่น้อง กินหนึ่งผักอีฮุ่มกับแมงจักจั่น
ข่อยก็เคยกินได้ว่าอีหลี
ผักอีฮุ่มป่าจ้า
เฮาคือดึงบ่ได้บ่เอ้ยสิ
นี่นะตัวนี้
เนาะ
มัน
ไว้ๆ เด้อแม่เสี่ยว คนป่าสิมา
โอ้ เอาข้าวเทื่อละอันน่ะบ่ได้บ่
ไปกับตุ๋ยๆ นะ อีหยังก็ได้กิน คันบ่มีนางตุ๋ยเนี่ยบ่ได้สิแตกดอกพี่น้องเอ้ย
มาน้ำ มาน้ำ เปิ้นว่าเปิ้นไอ้นั่นคนเปล่าเข่าบาทเดียวสองสามไปเจอสำ
คันเมือบ้านบ่าวน้ำ คันบ่มีบ่าวน้ำก็บ่ได้กิน อ่านขาดใจ ไปสอนแมงตับเต่ากัน
บ่ได้บ่ ไม่ได้
บอกเลยก็อยากไปตักไปแก้มือเนาะ
ไปแก้มือบ่
เจ้าเว้าเจ้าอยู่
คอยบ่อยากเอาไปเบิ่งคลิปตัวเอง
เป็นข้างย่างข้างย่างอยู่
ไปเบิ่งคลิปแล้วก็หัว
อ้าว กะหมู่กับผ้าเฮ็ดจังซั่น เฮ็ดจังได๋ซะ
บ้า บ่าวน้ำละเฮ็ดแนวนี้เพิ่น
อยากคืองัวอยากออกลูกเลยนะ
ก็มันก็เฮ็ดตามหมู่ต่อ เฮ็ดจังได๋มันก็บ่
เอา มันก็เป็นแต่อยากหัวอีหลีใด
เดี๋ยวข้าเจ้าอยากไปบัดนี้เจ้าต้อง
เดี๋ยวจะหัวลายหน่อยเด้อ เอฟซีสิท่วงอีกมื้อนี้คือหัวผิดปกติ ถ้าเมื่อวานเพิ่นหน้าบูด
เอา หัวแน่
ไว้คู่มื้อ
อย่านั่นหลายเนาะ เขาสิฮู้ว่าเฮา
อยากไปบัดนี้นะ
แล้วเอ้ยสิ แล้วตกลงว่าสิได้ไปนำบ่บัดนี้
ไปเลยเนาะ
ไปเลยเนาะ
อันว่าเสียไปกินแกงแมงมุม
ลีโอว่าไป
แกงแมงมุมอีหยังอีก
เอาครับ เสียไปบัดนี้มันเล่าไปกินแกงแมงมุม
คันเฮาไปบัดนี้เฮาสิไปจักมื้อ
กา
ไปอาทิตย์หนึ่งเหรอพี่ แต่ว่าต้องเผื่อเวลาหาของกินวันหนึ่งเด้อ 2 วันจังซี่นะ
ลาวก็สิจูเลี้ยงข้าวปานนั้นบ่
โอ้ย ข้าวไหม้
ข้าวไหม้เด้ ไปดำแล้วก็ต้องไปเกี่ยวแล้วว่ะ เกี่ยวน่ะบ่ยากดอก ไปแบกกระสอบข้าว
หาของ เวลาหาของอยู่ของกินของหมู่จ้าหมู่มันไปแล้วอยากมาไวแล้ว
ไปทางหน้า ไปทางลืมทางหลัง
อันป่ามันมีอยู่บ่น่ะ แบบว่าเขาเกี่ยวข้าวแล้วนี่นะ
มีก็มันก็ต้องไปเอาก่อนนะ มันเข้าแก่ เพราะว่ามันเป็นป่า
ลงมาเลยแม่เสี่ยวลงมา
อ๋อ
พุ่นน่ะ ฮอดปลายเลย
มันได้หลายแล้ว เออ
ยันบ้านเฮามีได้แนวกินละมาเอาอีเนาะ
เออ
บ่แม่นว่าลงไปลงทางกกจิกบ่ได้เด้อ
โอ้ย งามเด้ สะอ่อนเด้ เด็ดเอาเลยนั่นน่ะกะ มันได้
ป๊าดโธ่
น้องนี่หมอลำบ้านนา น้องนี่หมอลำบ้านนา หุ่มหางหน้าตาบ่ค่อยจะดี เป็นแม่กะลีมาได้หลายปี
เป็นแม่กะลี เป็นแม่กะลีมาได้หลายปี บ่มีไผเอาค่อยไปสิ
หลายปีแล้วก็บ่มีผู้เจิงจักเทื่อละเนาะ
ป้า ถ้าสิเอาอีใส่หยังเมื่ออูมเอาบ่ พี่น้อง
บักหลายๆ หนึ่ง
กองตำภูเขา
ป้าด ผู้มันข้างมันก็เป็นแต่ที่ได้เด้เนาะเอ้อ
เออ ค้าง คือมันค้าง ไปต่อยเอาไปนะ
ไปใส่มึงมีแห้งไหมดู ผัดลงมาหอดหันผัดบ่ลงมาเลย มันเป็นอะไร
เอ้ย ขนาดผีโกนไม่ใช่กันเนี่ยนะ
เฮ้ย มือนำดิ
เก็บแม่นอีอุ้มบาด
มึงเป็นตาสั่งเนี่ยท่า
พอเดินไปว่าขี้เอามากูคือแสบก้นปัจจุบัน
ดูท่าเพิ่น
จะกินลำผักอีฮุ่ม
เสี่ยวลงแบบสวยๆ ดู
เอาแบบตะลูดลงอะนะ
เอาแบบขาจะคาบดิ
เออ ลงแบบสวย
เอาขาจะคาบสองข้างแล้วขาตรูตรู
นี่ก็สิบ่เลิก เพิ่นบอกมันเป็นเจ็ดนี่
บัดไปเข้าน้ำว่าคือแสบไปดู
อันนี้น่ะ จะคาบเลยน่ะ เออ พอดีแล้วนะ
คาบนี่ออกบ่ได้ เฮ็ดจังได๋เนาะ
อันนี้
นี่เนาะ แต่บ่เสี่ยวมาอยู่ข้างนั้น มาอยู่ข้างนี้ตัวนั้น
มีแต่เข้าทาง
โอ้ย เข้าทางไอ้เพิ่นจนเบิดนั่นแหละ
นี่ท่านี่ ท่านี่ได้
ท่านี้ก็สิเลินหมด
กูเคยแล้ว กูเห็นอันนี้แล้ว โอ้ย กูเจ็บเบิดพวงไข่
ข้อยไปขึ้นกก
กูไปขึ้นกกอีซี
ข้อยไปหาควาย ข้อยไปขึ้นกกตาลอยู่บ้านที่ชาวา ข้อยลงบ่ได้ ข้อยจนจะไห้ มันบาดข้อย
เดี๋ยวใส่เมื่อบัดนี้
ก็อุ้มอันนี้แหละ
มันบาดนี่บาด แจกฟรี
กำละ 10 บาท 10 บาท
ป๊าด สะออนเด้อเนาะ โอ้ย ของหายาก ของซาวเด้อ
ใผอยากได้
เจ้า
ผักอีหุ่มหวานจ้ะ ผักอีหุ่มหวาน กินให้เบิ่งเลย
กินเท่านี้บ่
ใครจะอุดหนุน อุดหนุนได้ เราขาย
หวานอะไรเด้อเฮ้ย มัน
มัน
คนที่ส่งก็คือบ่าวเอื้อ
มันเลยนะ เป็นอะไร
เป็นอะไร
ไม่รู้เป็นอะไร
โอ้
มื้อนั้นน่ะหื้น
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย ต้องเอาหัวปลี คันหีมันอยู่ข้างใน คันหีทีไรเอาหัวเสี้ยวมาจกทันที
โอ้ย อย่าว่าเฮาสิติดเหลือง มื้อน่ะเอามาแล้วว่าติดเหลือง จนได้ตัดออก
ของเฮานี่มันมักแบบนั้น
แม่นบ่
มักแบบเขียวๆ
บ่ได้ เฮาก็ติดเหลือง
ไม่ติดเหลือง
คือติด
ช่องเฮาผัดบ่มักอันคนหลายๆ ปาตงปาร์ตี้นั่นน่ะ ถ่ายไว้นั่นน่ะ ติดเหลืองตลอด
บ่ พอแล้ว
พอแล้วนะ
มา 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 มา
หาเชือกมามัดแล้วก็หาบเอาค่อยว่า
โอ้ เดี๋ยวเราจะได้กลับกันแล้วทุกคน
เพราะว่ามันอยากได้แหละ มันยัง 10 กว่านาที
เนาะ
ธงแต่ว่าใส่ธงนี่บ่ได้บ่
ได้ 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 เฮาสิอันนั้น
ใส่ธงอีแดงนี่บ่ได้
โอเค นี่พี่น้อง
ตะโลนี่
ปูน
ใส่ตะโลมัดเอา
โอเค เบิ่งสู่ผู้สู่คน ถือว่าคลิปนี้ก็เก็บผักอีฮุ่มไว้ส่ำนี้ก่อนละกันพี่น้อง
เจ๊เอาล้าน ล้านลักออก
หลานเจ๊ตุ๋ยลักออก งั้นใส่กระเป๋าข่อยนั่นน่ะ ป๊าด เจ๊ตุ๋ย โอ้ มันสิบ่ฮาดเบิดบ่
ไปตามไข่
เอายัง
ยังบ่แล้วไข่อยู่บ่
บ่แล้ว ไข่มันอยู่วังใด
โอ้ย เมือเถอะปะ
พูดละบ่ได้
ไก่ก็ดอกกระเดี้ย
เมือบ่
โอ้
ได้เวลาแล้วเมือเลย
เออ จีมันสิบ่เฮบ่
บ่ มัน
เอาลองย่างมึงดู คือตะละเนาะ โห คุณยาย เขาทำไมเขาจู๋จี๋กัน
ไข่ไก่นี่ที่จริงนะ ถ้าเราจะไม่ได้
เขาแสบตาเด้
ยังบ่ออกอยู่
เอาเสื้อนั่น โอ้ เอาปลายเสื้อ เอาหยังนั่น
เขาจีบกัน
เขาจีบกัน แต่เรามายืนดูเขา
มันจีบ มันเจ็บ มันติดตา
อะไรเข้าตาเมีย
โอ้
เอาส้นเสื้อนะ โอ้ ส้นเสื้อเจ้านั่น
เจ้าก็สุหลับตาติ มันสิออกจังได๋ เดี๋ยวสิออก
ออกแล้ว
ยังอยู่ เบิ่ง ยังน้อยนึงมันสิออกแล้ว อย่าสุหลับตาติละ พื้นตา
นี่ เจอมุมหวานของซุเพิ่นแล้วพี่น้อง
จัดการมันด้วย นี่ หลับตาอยู่ว่าจังซี่ มันจะออกได้ยังไง
มันแม่น แม่นตลอดตายเปื่อย